จะเกิดความละเอียดลงไปเรียกว่าญาณตรงนี้ มันจะมีญาณสามเกิดขึ้นมารองรับ รองรับปัญญา ความเป็นใหญ่ของญาณทั้งสาม เรามีอนัญญาตัญญาสามีสิบสี่ นะญาณของ โสดาโสดาบัน นะแล้วก็ อัญญินทรีย์ เป็นญาณ ญาณ ญาณของปัญญานะของ ตั้งแต่ สกิทาคามรรคไปถึงอรหัตมรรค แล้วญาณสุดท้ายก็คืออัญญาตาวินทรีย์ เป็นญาณที่ตัด อาสวะทั้งหมดเลย ส่วนมูลจิตทั้งหมดที่เหลือท้ายแล้วเนี่ย อัญญาตาวินทรีย์ญาณของพระอรหันต์เนี่ยก็จะ ทำร้ายนะ หรือประหาร อกุศลมูลจิตทั้งหมดสิบสองดวงเนี่ย สะอาดบริสุทธิ์นะหมดจดก็เข้าพระนิพพาน จิตนั้นก็เป็นอมตะธรรม นี่คือความเป็นใหญ่ของอินทรีย์ทั้งหมดที่สอง ผู้ศึกษาธรรมจะต้องรู้และทำความเข้าใจ ไปแต่ละอินทรีย์อินทรีย์แล้วมันทำงานสอดคล้องกันยังไงต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วย เพราะในที่สุดก็สามารถที่จะเขียนเป็นวงจรธาตุ อินทรีย์ยี่สิบสองที่ออกมาได้ เราก็จะมั่นใจแล้ว ว่าสิ่งที่เรา ได้เรียนรู้มาเนี่ยมันเข้าไปทำงานจนมันเป็นเป็นก็คือไปถึงพระนิพพานนั้นได้ วันนี้ก็เห็นสมควรแก่ธรรม